Honda crv 2.0 E ปี 1998 เจนแรกค่ะ คันนี้เป็นรถบ้าน 2 มือแล้วค่ะ แต่บอกเลยว่าสภาพ 1 ใน 100 มีริ้วรอยจากการใช้งานนิดหน่อย คันนี้ขายราคาพิเศษตามสภาพค่ะ
ไม่น่ารักน่าใครพิมพรา
ภาษีหมดมีนา 66 ค่ะ ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ค่ะ เดิมๆเลย สวยสะอาดสะอ้านค่ะ นุกทำการปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว พาชมห้องเครื่องค่ะ เดี๋ยวนุกให้ฟังเสียงเครื่องนะคะ ขอบอกเลยว่าเสียงนิ่มมาก
ละและปฏิภาณ
Honda crv 2.0 E ปี 1998 คันนี้ ราคาอยู่ที่ 109,000 บาทค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจมาลองดูรถตัวจริง มาลองทดลองขับได้ที่แก้วยูสคาร์ลำลูกกาคลอง 7 ค่ะ